เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง 6iX9iNE กันเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กันกับเกมนารูโตะนะครับผมหรือว่า War of Ninja นั่นเองนะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมใครที่อยากจะดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันเนาะเป็นเกมที่มีภาษาไทยนะครับผมเล่นง่ายแน่นอนแจกของเยอะมากนะฮะเดี๋ยววันนี้มาสอนทำ trick นะครับผมเปิดหาตัวละครนะครับผมตัวละครเนี่ยจริงๆเพื่อนๆไปเปิดเรื่อยเปื่อยเนี่ยก็คือแบบหาตัวไม่ได้เลยนะครับผมนะมันจะมีธาตุดินธาตุสายฟ้าธาตุลมอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนใหญ่นะครับผมคนที่เปิดได้เนี่ยจะเปิดได้แต่ธาตุน้ำกันใช่ไหมเพื่อนๆเคยสังเกตดูไหมครับผมว่าทำไมถึงเปิดได้แต่ธาตุน้ำนะฮะเพราะว่ากดรับสมัคร10 ครั้งเนี่ยมันจะออกแต่ธาตุน้ำกับธาตุไฟนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปลองกดกันดูนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้ทางด้านของธาตุสายฟ้ากับธาตุดินเนี่ยเพื่อนๆต้องกดทีละครั้งนะครับผมไม่งั้นเนี่ยคือมันจะไม่ออกเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะกด 2,000 นะครับผมนะรับสมัครแบบ10 ครั้งมันจะออกแต่ธาตุน้ำกับธาตุไฟรัวๆเลยคนดูเดี๋ยวดู
腕が鳴るね。
นี่นะฮะ คือธาตุดินกับธาตุสายฟ้าจะไม่หลุดมาเลยนะ มันจะมี3ธาตุที่อยู่ในเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีธาตุน้ำมีธาตุลมด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีธาตุไฟเดี๋ยวเหลือธาตุไฟอีกตัวหนึ่ง ที่มันจะอยู่ในตู้แบบ
四代目水影。
กดทีละ10นะฮะ
禁じて。
นี่อันเนี้ยน้ำเนี่ยสังเกตดูน้ำล้วนน้ำล้วนๆเลยนะครับผมนะ
もう少し
คนก็เลยแบบ
おちょくるのは準備。
อัพแต่ตัวละครที่มันเป็นธาตุน้ำกันไงเมื่อกี้ธาตุไฟออกมาแล้วตัวหนึ่ง
この額の白をこの拳で。
เนี่ยสังเกตดูเห็นไหมซึนาเดะธาตุไฟออกแค่1ตัว ที่เหลือเป็นน้ำหมดเลยธาตุดินกับธาตุสายฟ้าไม่ออกเลยเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือกดทีละ10นะ
もう少し
กดทีละ10 ครั้ง
偽りのない。
เหมือนตู้มันล็อกไว้อะคนดู
この額。
เหมือนตู้มันล็อกไว้แล้วนะฮะเนี่ยมันจะไม่ออกเลย เดี๋ยวผมกดอีกประมาณ3 ครั้งนะ
準備。
จะได้แบบดูให้เห็นว่ามันแบบไม่ออกจริงๆนะฮะ
腕が鳴るね。援護してやる。
偽りのない。
四代目水影。
野望がある。
ひらめかれい。
เนี่ยฮะแต่เกมนี้เสียดายมันไม่มีสคริปต์ไงเราต้องมากดแบบคลิกย้ำๆอะนะให้ตัวมันข้ามไปเร็วๆอะไรเงี้ยเนี่ย
当たらないな。
แล้วกดแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ
もう少し
จริงๆเกมทั่วไปมันจะมีกด skip ด้านข้างเนาะถ้าเราไม่อยากดูเนี่ยฮะได้โทบิเนี่ยคิซาเมะนะฮะซึนาเดะนะครับผม ซาอินะฮะเนี่ยประมาณนี้เลยธาตุน้ำหมดเลยอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแค่นั้นอะ10 ครั้งอะ มันไม่มีธาตุดินกับ ธาตุสายฟ้าเลยนะเว้ย สังเกตดู
この拳で。
腕がな。
เนี่ย ไม่มีเลยแต่ถ้าเพื่อนๆจะหาธาตุดินกับ ธาตุสายฟ้าเพื่อนๆต้องมากดทีละ1 ครั้ง แบบกดมือหงิกอะไม่งั้นก็ต้องไปหาซื้อตั๋วเห็นไหม คือมันจะได้แบบธาตุดินทันทีเลยตั้งแต่ตัวแรกเลยคนดู เนี่ยธาตุดินมัน มันจะมีพวกนี่เห็นไหมยามาโตะอะไรเงี้ย จูโกะนะครับผม นี่มีทางด้านของตัว UR ฮาชิรามะด้วยนะฮะ ฮาชิรามะก็มา
静音任務完了しました。
雑魚はどうあがいても雑魚。
สังเกตดูเนี่ยถ้าสายฟ้าเห็นไหมชินนะฮะ อุชิฮะชินนะครับผม นี่จูโกะ
徹底的に潰してやるぜ。
อาจารย์ไก่
友情のなせるコンビネーション。雑魚はどうあがいても雑魚。
เนี่ยซาสึเกะก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ
憎しみを知るがいい。
ซาสึเกะร่าง จูนินนะครับผมนะ อันนี้เลยไอตัว ที่โอโลกัดคอมันนะฮะเนี่ยเพนก็อยู่ตรงนี้
無謀
เพนก็อยู่นี่ต้องกดทีละครั้งอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากได้
このアホンめ気を捨ててやるわ。
นี่
貴様と俺とでは戦闘経験に差
คาคุสึก็อยู่ตรงนี้ ไอตัวหลายชีวิต
脆いな。
เนี่ยฮะอยู่นี่หมดเลย
守られ
ฮินาตะก็อยู่นี่
強くなれないから。
ได้ เนี่ยอาจารย์คาคาชินะครับผม
俺の勝ちだ。
僕の敵ではない。
นี่เป็นไอตัวกระดูก
これぞ熱き友情のなせるコンビネーション。
เนี่ยฮะอยู่นี่หมดเลย
脆いな。
終わった終わった。
雑魚はどう
คนก็เลยไม่ค่อยปั้นทางด้านของรุ่นหนึ่งกันไงฮาชิรามะมันหายากนะครับผมนะเพราะว่าคนไม่ไปเปิดแบบทีละ10อย่างเดียวอะ เนี่ยอาจารย์คาคาชิร่าง UR ก็อยู่นี่เห็นไหม คาคาชิร่าง UR ก็อยู่นี่
私にだってできるよね。
脆いな。
เดี๋ยวกดอีกสักเนี่ยให้เพื่อนๆดูเลยนะว่าไอ้พวกธาตุน้ำมันไม่ออกนะที่ผมกดหลายครั้งเนี่ยชิซุยก็อยู่นี่เห็นไหม ชิซุยธาตุไฟ
さて
แต่ธาตุไฟออก2ตู้นะครับผมนะ ธาตุไฟออก2ตู้เพิ่งสังเกต
敵ではない。
เนี่ยแต่ธาตุลมกับธาตุน้ำไม่ออกเลยธาตุน้ำไม่ออกตู้นี้เลยตั้งแต่เปิดมาเนี่ยเห็นปะ มันล็อกไว้นะครับผมนะ เขาล็อกตู้ไว้ ถ้าเพื่อนๆจะเอาธาตุดินต้องเนี่ยนางาโตะก็อยู่นี่นางาโตะตัวฮิวด้วย ตัวฮิวที่โกงที่สุดเลยนะณปัจจุบันเนี่ย มันมีนางาโตะกับ ซึนาเดะนะซึนาเดะก็ตัวฮิว
静音任務完了。
โอ้รุ่นหนึ่งออกยากจริงนะเนี่ย มันต้องกดรัวๆถึงจะมารุ่นหนึ่งเนี่ยฮะนารูโตะครับผมนารูโตะร่างแบบโดนเก้าหางควบคุมนะครับผมอันนี้น่าจะร่าง4หางหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะ เนี่ยอยู่นี่นะฮะนารูโตะ
これが輪廻の力。
かっこよさ弓。
เนี่ยฮะ
さて始めますか。
เนี่ยสังเกตดูไม่มีน้ำเลย
君はどんな
นี่ฮะคาบูโตะก็อยู่นี่คาบูโตะตัวฮิวนะไอตัวนี้หายากมากหายากกว่า ทางด้านของนางาโตะด้วยนะ
นี่
世界に痛みを
เพนอยู่นี่หมดเลย ร่างแยกมัน
神に挑むこと自体が神に挑むこと
ตัว UR ออกง่ายมากคนดู
無謀。
クソが
นะฮะออกง่ายมาก
神に挑むこと自体。
เพ
かっこよさは弓。
นตัวนี้จะเป็นตัวโจมตีแต่นางาโตะจะเป็นตัวฮิว
機械中。貴様と俺とでは機械中。
ฮาคุสุครับผมชิโนะ เนจิ
64章。
雑魚はどうあがいても雑魚。
守られてばかりじゃ。
かっこよさは弓。
โอ้โหรุ่นหนึ่งออกยากจริงคนดูไม่
勇敢。
脆いな。
ค่อยออกเลยแต่ดีนะผมอัพไปนู่นอันนี้นารูโตะนะครับผม
俺は師匠の信じたことを信じてみる。
ร่างเซียนกบ ร่างเซียนกบก็อยู่นี่
僕を優しいと思っているなら。
อาจารย์ยามาโตะ
俺は師匠の信じたことを信じてみる。
ดีนะผมอัพ 11 ดาวไปแล้วอุ้ยวันนี้รู้สึกว่า มันออกยากขึ้นนะเนี่ยรุ่นหนึ่งอ่ะ
覚悟なさい。
โอ้โหคิลเลอร์บีครับผม
最強の俺様とやり合うお前、大東。
เนี่ยเต็ มละนินจา นี่ประมาณนี้ใครอยากจะสุ่มก็ลองไปสุ่มนะท่านผู้ชมนะเนี่ยพอสุ่มเสร็จแล้วก็เอามาทำตรงนี้เหมือนเดิมฝึกหลอมเหมือนเดิม คลังมันจะได้โล่ง คร่าวๆประมาณนี้การสุ่มตู้ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะอย่าไปสุ่มแบบทีละ10 10 10อย่างเดียวนะไม่งั้นนี่ตัวละครไม่ตึงนะครับผมเนี่ยทีมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็จะมีนี่ ฮาชิรามะนะฮาชิรามะเซนจูนะครับผม11ดาวละแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันต้องใช้อันเนี้ยนะครับผมนะ10อันนะมันหายากถ้าไม่เติมจริงๆคือหายากมากแล้วก็จะมีทางด้านของ อิทาจิตัวนี้มันมีกิจกรรมให้เล่นแล้วเราสามารถเลือกตัวละครได้แล้วก็เลือกอิทาจิมันจะเป็นกล่องนะท่านผู้ชมเนี่ยมันจะมีแบบกล่องแบบเนี้ย ให้เราเปิดนะครับผมนะแต่มันจะแจกในนี้แหละนะครับผมนะเราเล่นไปเรื่อยๆนี่ตัว UR นี่นะครับผมนะเนี่ยเราเลือกได้ เราเลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหนไอตัวที่หายากๆเนี่ยมันก็จะมี กาอาระเนี่ยหายากมากโคนันก็หายากแต่กาอาระนี่หายากจริงๆและอีกตัวหนึ่งที่หายากๆเลยก็จะเป็นทางด้านของซาสึเกะนะฮะซาสึเกะตัวนี้ อันนี้ผมใช้งานอยู่นะครับผมมันจะมีแจกในนี้และอีกตัวหนึ่งที่หายากๆที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็จะเป็นทางด้านของ นี่นะฮะอิทาจิตัวนี้เลย นะฮะมันสามารถเลือกได้เพื่อนๆก็มาค่อยมาเลือกในนี้เอานะครับอ่ะใครที่ชอบหรือว่าชอบใจไงฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม